ร้านภูเมืองผู้ดีปรับราคาต่อรองกุนซือพรีเมียร์ลีกที่จะโดนเด้งคนต่อไปแล้ว ดูแล้วราฟาเบนิเตสไม่น่ารอดขณะที่เบรนแดน ร็อดเจอร์มีเสียวเหมือนกัน บริษัทรับพนันถูกกฎหมายของอังกฤษหั่นราคาราฟาเอลเบนิเตสผู้จัดการทีมเอเวอร์ตันเป็นเต็งหนึ่งกุนซือพรีเมียร์ลีกที่จะโดนเด้งรายต่อไป ลงมาเหลือแค่1-7 หรือแทง7จ่าย1ไม่รวมทุนแล้ว กุนซือชาวสเปนเพิ่งนำท็อฟฟี่สีน้ำเงินเปิดกูดิสันพาร์คพ่ายให้กับลิเวอร์พูลคู่ปรับร่วมเมืองไปอย่างเละเทะ1-4 ส่งผลให้เวลานี้หล่นมาอยู่ในอันดับ 14 ของตารางคะแนน ขณะที่เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์และราฟฮาเชนฮิวเทนกุนซือของเซาแธมป์ตันตามมาเป็นเต็ง 2 ด้วยอัตราต่อรอง 11-2 อัตราต่อรองผู้จัดการทีมพรีเมียร์ลีกที่จะโดนไล่ออกคนต่อไป อันดับ 1 ลาฟาเบนิเตสจากเอเวอร์ตัน 1-7 อันดับ 2 เบรนแดน ร็อดเจอร์จากเลสเตอร์ราฟฮาเซนฮิวเทนจากเซาแธมป์ตัน 11-2 อันดับ 4 คลาวดิโอ ลานิเอลี่จากวัตฟอร์ด 9-1 อันดับ 5 มาเซโล บิเอลซาจากลีดและเอ็ดดี้ฮาวจากนิวคาสเซิล 16-1 และอันดับ 7 ชอนไดจากเบอร์สลีย์ 25-1 ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรยอมรับว่ามีความสุขมากที่ได้เล่นร่วมกับรุ่นพี่ทีมชาติไทย เผยตื่นเต้นหลังได้คุยกับกัปตันเจช่วงที่ผ่านมาแย้มอดใจรอได้ร่วมงานกับทุกคนมั่นใจขอตอบแทนแฟนบอลชาวไทยที่อยู่เคียงข้างทีมมาโดยตลอดโดยการคว้าแชมป์ซูซูกิคัพให้ได้ หลังจากเจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกองกลางจากเลสเตอร์ซิตี้ทีมระดับชั้นนำของอังกฤษได้เดินทางบินตรงมายังสิงคโปร์ตั้งแต่เมื่อวันพุธที่ 1 ธันวาเพื่อเตรียมช่วยช้างศึกทีมชาติไทยลุยศึกซูซูกิคัพระหว่างวันที่ 5 ธันวาถึง 1 มกราคมนี้ ก่อนจะลงฝึกซ้อมกับทีมเป็นมื้อแรกเมื่อช่วงเย็นของวันพฤหัสที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมา ดาวเตะวัย 21 ปีกล่าวว่า ผมทราบดีว่าการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนสำคัญสำหรับแฟนบอลชาวไทย ผมคิดว่านักเตะทุกคนจะพยายามเต็มที่ในทุกๆเกม ผมเองก็เช่นกันที่ต้องการจะตอบแทนแฟนบอลชาวไทยทุกคนที่อยู่เคียงข้างทีมเสมอ หลายคนอาจบอกว่านี่คือทีมชาติไทยชุดที่ดีที่สุดชุดหนึ่ง ผมคิดว่าสิ่งสำคัญคือเราต้องแสดงออกมาให้เห็นในสนาม ผมเองตื่นเต้นมากที่ได้เล่นร่วมกับทุกคนและอีกหลายคนที่ผมยังไม่เคยเล่นกับพวกเขาผมมีความสุขมากที่จะได้เล่นร่วมกับพี่ๆหลายคนที่ยังไม่เคยได้สัมผัส ผมต้องการเรียนรู้จากพวกเขาเพื่อพัฒนาตัวเอง ผมได้คุยกับชนาธิปบ้างแล้วและผมอดใจรอที่จะได้ร่วมงานกับทุกคนเรามีความมั่นใจ เรามีเวลาฝึกซ้อมกันมากพอในการทำความรู้จักกันและสร้างความสัมพันธ์ทั้งในและนอกสนาม นี่เป็นเรื่องสำคัญสำหรับทีมฟุตบอลแน่นอนผมจะพยายามพาทีมไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้ จอห์นนี่ อีแวนกองหลังของเลสเตอร์ซิตี้พอใจที่ทีมกลับมาตามตีเสมอเซาแธมป์ตันได้สำเร็จในเกมพรีเมียร์ลีกที่ผ่านมา เลสเตอร์โดนนักบุญออกนำไปก่อนตั้งแต่นาทีที่ 3 ก่อนที่อีแวนจะเป็นคนตามตีเสมอ และหลังจากนั้นประมาณ 10 นาทีเจ้าบ้านก็ขึ้นนำอีกครั้ง ก่อนจบครึ่งแรกที่สกอร์ 1-2 อย่างไรก็ตามครึ่งหลังเจมส์แมดดิสันยิงตีเสมอให้ทีม ก่อนจบเกมที่สกอร์ 2-2 ทำให้ทีมเก็บเพิ่มอีก1คะแนน ขยับมารั้งอันดับ 8 ของตาราง มันเป็นเกมที่เราใช้ร่างกายในการปะทะเยอะมากเซาแธมป์ตัน pressing สูง พวกเขาพาบอลขึ้นบุกได้เยอะ และมีพลังงานเหลือล้น เราทุกคนรู้สึกเหนื่อยมากหลังจบเกม หลายคนคงดูออกว่าเราเริ่มหมดแรงระหว่างเกม หรือในครึ่งหลังที่เราแรงอ่อนลงไป แต่มันก็เป็นเกมที่ดีสำหรับแฟนบอล แน่นอนว่าในทุกเกมเราอยากได้ 3 แต้ม นั่นคือทัศนคติของเรา เราปลูกฝังความคิดนี้มาตลอดหลายปี เราอยากชนะและเล่นให้ดีกว่าคู่แข่ง แม้มันจะไม่ใช่เรื่องที่เราอยากให้เกิดขึ้น แต่เราก็ตามตีเสมอได้ทั้ง2ครั้ง มันเป็นสิ่งที่แสดงเห็นถึง character ของทีม ผมดีใจที่เราตอบสนองต่อคำพูดของผู้จัดการทีมช่วงพักครึ่งได้ดี เบรนแดน ร็อดเจอร์พอใจที่ลูกทีมกลับสู่เกมได้ทั้ง2ครั้ง หลังบุกไปเสมอกับเซาแธมป์ตัน 2-2 โดยยอมรับว่าในครึ่งแรกทีมทำผลงานได้ไม่ดีพอ แต่ก็ปรับให้ดีขึ้นในครึ่งเวลาหลัง เลสเตอร์ตีเสมอนักบุญได้2ครั้งจากการยิงของจอห์นนี่ อีแวน และเจมส์แมดดิสันทำให้ทีมเก็บเพิ่มอีก1คะแนนขยับมารั้งอันดับ 8 ของตาราง ครึ่งแรกเราเล่นกันได้ไม่ดีพอทั้งในเรื่องของสภาพจิตใจและทัศนคติการเล่น แต่หลังจากนั้นเราก็ทำได้ดีขึ้นในครึ่งหลัง เรามีความดุดันมากขึ้น การเปลี่ยนคลีแนนเดลเบอรี่ฮอลทำให้เราเปลี่ยน dynamic ของทีม เกมของเรามีพลังมากขึ้น มีคุณภาพ กระตือรือร้น และสภาพจิตใจของพวกเขายอดเยี่ยมมาก มันช่วยให้เรามีการผ่านบอลในเกมได้เร็วขึ้น